ทำได้เนี่ย
เออทำเสียงกบตายกรรมการท่านชอบตอนสมัยครูรักอ่ะ สมัยครูรัก
ก็เก๋ดีนะทำเสียงกบตาย
หน้าครูรักอ่ะ รู้แล้วใคร ถัง
พี่ถังเบียร์
ไม่ใช่ถังเบียร์ถัง
ถังเฉย
ถังนะ
ถังปีที่แล้วเองนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ แม็กหรือเปล่าวะ
มีถังกับถังเบียร์
ไม่รุ่นรุ่นครูรักอ่ะ
อ๋อมีมีปีเก้าปีเก้าเขาประกวดกัน
พี่ถังก็เรียนพี่ถังกับพี่มอเรียนใหม่ เรียนเสกกับเขาเลย
ถังไหนไม่ใช่
ถังเฉย
ใครสักคนแต่เข้าแต่เป็นสิบสอง
เออเออพี่ถังเขาเข้าเข้ามองเทพ
เสกกับเขาเลยเสกกับกัน
ถังมาเก้าด้วยนี่
มาเก้า
เจอเจอกันตอนเก้าแล้วก็เจอที่
มาแปดด้วย
มาเก้า
ผมมาตั้งแต่รุ่นสอง
มาแปดเก้า
ใครเนี่ยทำเสียงกบตายจำได้นั่งดูงงมากเลยก็กรรมการนั่งเลยกบตายไหนทำหนึ่ง ครับกบตาย
ที่มาครั้งแรก
กบตายกบตายไม่มีเสียง คิดได้ไง
แปดเก้าเนี่ยเข้าเวิร์กช็อป
อะไรคือกบตาย
เท่ากันสองวัน
ทำเสียงกบตาย
เหมือนเดิม
เป็นมุกที่เสี่ยงมากเลยนะ
ก็ไม่มีเสียงก็ยืนเฉยๆ
เงียบไม่ได้
ตายพูดอะไรก็ไม่ต้องพูดอะไรยืนเฉยๆกบตายครับ
เจอ
เก๋
ทำเสียงงูตายเสี่ยงนะเราว่า
เก๋
มันเสี่ยงนะแต่ถ้าแบบ
พอใบก็มา
แต่ถ้ามองให้หาก็หา
ใช่เหรอ
ถ้ามองแบบเออเด็กมันต้องหา
ทำยังไงนะทำยังไงนะทำ
ใช่เจอตั้งแต่แปดด้วย
ก็เฉยๆ
มันห้าสิบห้าสิบของกรรมการบางคนแบบ
เจอตั้งแต่แปดเก้า
แล้วทำไมต้องเป็นกบอ่ะ
ก็ห้ามพูด
เบียร์มาแปดเก้าสิบ
ใครแบบทำ
ไม่รู้เจอแปดเจอแปดเก้าเจอถังเบียร์เจอใบด้วย
เออกูต้องเป็นกบอะไรล่ะกิ้งก่าตาย
อืม
ใบลองเพาะ
มี
ถังเบียร์ก็ลอง
บางทีพอเราพูดแบบเป็นสัตว์ที่แบบ ยากๆไปมันก็จะ
แมวตายเงี้ยแมวตาย
เออวันนั้น
อ๋อเพราะว่า ยู ทู บี
ทำไมแม็กทำได้หมดเลยอ่ะ
พอนึกถึงนึกถึงผู้หญิงคนนั้นเสื้อแดงที่หันมา จังหวะนั้นแบบท่านในหนังก็จังหวะ
แดงไม่พอแม็กคอเต่าด้วย
เออเขาใส่คอเต่าแล้วก็เป็น
เออดูเป็นผู้ใหญ่กว่านี้
จำใครไม่ได้
จริงเหรอ
นี่ก็ยังงงเอาพี่เรียกพี่เขาว่าน้องเหรอ เรียกเขาว่าน้องเหรอเพราะว่านี่ก็คิดว่าเป็นรุ่นพี่
อ๋อน้องมองมาวันไหนมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยที่เขาถามเขาก็แบบอ๋อ
วันแรกแม็กยังเรียกน้องเลย
ฮะ
คุณยังเข้าใจเอาแม็กเป็นน้องเลยก็เรียกให้แม็ก
ก็อยู่ในกลุ่ม
ไม่มีใครเรียกผมว่าน้องเลย
อยู่ในกลุ่ม junior ไม่มีใครเรียกแม็กพี่เลยมุกก็ไม่เรียกแม็กพี่ตอนแรก
เข้าใจว่าพี่ปูนเป็นเพื่อนอ่ะ
เรียกแม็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 ก
ถามว่าไอ้ปอนอายุเท่าไหร่นะสิบแปดอ๋อแล้วปอนก็เลยบอกว่าสิบแปดอะไรนะตอนที่ติดแล้วอ่ะ
ก็ยังคงเข้าใจว่าเป็นสิบแปดอยู่
เออก็เข้าใจว่าเป็นสิบแปดไง
ไม่เห็นมีใครเรียกผมว่าน้องเลยวันแรก
วันแรกเรียกเลยพี่
เอาจริงๆทุกวันนี้ก็ทุกวันนี้
พี่เมย์
วันแรกเจอเรียกยกมือไหว้
สองเดือน
สองเดือนสองเดือนไม่เรียกพี่แล้ว
แต่ในรูปพี่ภูมิเหมือนเป็นคนอ้วนไม่คิดว่าพี่ภูมิเป็นคนอ้วน
อืม
ตอนเห็นในรูปคิดว่าคนอ้วน
รูปแต่ในรูปมันเต็มมากคือหันแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหแขน
เออแม็กรู้สึกว่า
อายุยี่สิบแล้วก็แบบว่า
ไม่แต่แม็กรู้สึกว่า
ก็แบบแต่งตัว
เนาะเหมือนมันเด็กเด็กน้อย
ใช้เงินเด็กใช้เงินเนี่ยโอ้ย
แต่แม็กรู้สึกว่า
พี่
อะไรอ่ะ
ใส่หมวกสีแดงเสื้อสีแดงสีขาวอะไรนั่นน่ะ
เออเออเออ
เด็กน้อยอ่ะ
ปูจำพี่ภูมิมันเอฟได้ไหมตอนเจ็ด
ไอ้นี่นี่ยิ่งหนักเลยแบบ
หน้าตาแบบตั้งใจ
บ้า
ตลก
หน้าหน้า
ตลกได้พูด
แต่หน้าคิวนี่หนักนะตอนที่มัดผม
เนี่ยแหละ
เห็นเห็นตอนนั้นผม
แล้วก็อะไรนะ
ไม่จะดูไหมครับ
พี่เขาให้นะเอาผมขึ้นเงี้ยให้ให้ให้มัดอ่ะ
ตึ๊ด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 
ตึ๊ดสาม
เห็นเห็นแม็กตอนแรกแบบ
เออเออใช่ใช่
ไม่แบบคือเห็นเห็นในออดิชั่นใช่ปะก็แบบอะไรอ่ะ
มัน
ไม่เพราะเขาตัดมาให้นิดเดียวแค่แบบว่า
ไอ้สิ่งดีๆที่ทำมาดีๆก็มีแต่เขาเลือกตรงนั้นออกมา
ใครใครทำ
ไม่
แล้วร้องพอร้องเสร็จปุ๊บก็ยังไงครับแค่นี้
ไม่มันยาวกว่านี้คือความจริงร้องยาวแล้วเขาตัดมาแค่นั้น
ไม่แต่เขาตัดท่อนที่ห่วยที่สุดออกของผมอะร้องดีทั้งเพลงยกเว้นท่อนแรกอะตัดท่อนแรกออกไปที่ไว้ใจอะแต่คนก็แบบแบบเมย์เข้ามาได้ไงอะด่ากระจุยเป็นเป็นชุดแฮปปี้มิวอะร้องก็ห่วยอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
นาโตะก็ที่ร้องขอใจแลกเบอร์โทร
เบอร์โทรอื้อจะได้
อุ้ยมีแต่คนชมเหอะ
น่ารักไงแต่แบบนี่ออกไหมแบบมันขายยังไงอะขายความแบบความเป็นนาโตะไง
นึกว่าจะติดสิบสอง
ของเด็กตัดเท่าไหร่มาวะของเด็ก
แต่ตอนตีกลองบ้า
ไม่ใช่ตอนประกาศตอนประกาศสิบสองเอ้ยตอนประกาศสามสิบอะ
เราร้องไห้
ร้องไห้
ไม่ยังยังยังไม่ร้อง
ไม่ไม่ได้
ร้องเพลงมันคงเป็นความรักหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้องร้องเพลงสากลเพลงสากล That Thing You Do
เออใช่ใช่
เออใช่ใช่
จำไม่ได้เลย
เป็นเพลงที่ร้องแย่มาก
จริงๆตอนประกาศสามสิบคนแบบนี่นี่ไอ้ปูเนี่ยไลน์มาคอสชเข้าพอดี แล้วก็แบบเราก็ออกไปกินข้าว
ไอ้ปอนอยู่ไอ้ปูไอ้ปูร้องอยู่ต่อ
พี่หมวยงอนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ปู่ร้องเพลงอะไร
เชื่อในตัวฉันสามสิบคนใช่ไหมเชื่อในตัวฉัน
ใช่เหรอวะ
ใช่สามสิบคน
ว่าหมายสามสิบคน
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ก็เออไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ตอนนั้นฟังแล้วรู้สึกห่วยมากเออใครอ่ะหล่อ
ภูมาเสียงดี
ตอนแรกฟังนึกว่าแบบหล่ออย่างเดียวพอเขาบอกว่ามันเก่งเว้ย
ของพี่เขาตัดเพลงเร็วมาเหอะ
เออ
Baby Baby แล้วก็ตัดนะนิดเดียวแล้ว
ใช่ใช่
ของเมย์ตัดแล้วนะ
คุณจะดูคนที่ภายนอกเลย
หมด หมดแล้วจริง
ของแตงกวาเลยตัดตอนพูดอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ปะใช่
ใช่ตอนเป็นแสดงละครเป็นยาย
พูดว่าย้ายนี่แหละเราเท่านั้นแหละที่พูดได้อะไรก็ไม่รู้ทุกอย่างจำไม่ได้
โอ้ง่วงนอนแล้ววะไม่ใช่อะฟิลนี้
ชิ้นใหญ่จัง
มีไส้เลยนะไส้
ให้กินเหลืองนี่มันก็เกินไป
กินอะไรก็อิ่มในช่วงนี้เลยจริงๆแล้วอยากกินได้แค่นี้เราก็จะไปหิวระหว่างคาบ แต่ออกมากินไม่ได้ แล้วพอหมดคาบปุ๊บก็อิ่ม
เออ
แบบมันหิวไปนานเกินไปอ่ะ พอมาก็อิ่ม
ดีนะ
บ้าเลย
ทำนั้นได้จริงๆเลย
น้ำตาลอะ
เริ่มหนาวละ
ต้องกินสมู
ไหนกินน้ำยังไงนะ
แม็ก
กินไม่ได้กินไม่เซียนแต่มันหกเลย
เนี่ยหมวยเจ้าอย่างเงี้ย
กินหลายปอนด์แล้ว
ขอเครื่องปรุงหน่อย พี่แม็กอะไรพี่แม็ก โอ้โห
เย็นฟัน
ก็แม็กอยากกินเค้กอ่ะอยากให้เค้กมาวางตรงเนี้ยแม็ก อยากให้เค้กวางตรงเนี้ยแม็ก
แล้วเค้กอยู่ไหนวะ อ๋อโอเค
แค่นี้เหรอ พี่แม็กกินเค้กให้หน่อยโจ้ อะไร
คิวอยากให้เค้กมาวางตรงเนี้ย
คิวบอกต้องการอะไรต้องการอะไร
อยากให้
เค้กมาวางตรงเนี้ย อยู่ว่ามีใครอยู่บ้างวันนั้น
ผมอยู่
พี่เมย์อยู่
เออ
อะไร
ผมงงมากกับการกระทำของผู้หญิง
เออ
อิ่มเหรออิ่มเหรออิ่มมั้ยน่ะ
อิ่มดี อิ่มมากเนี่ย
ปฏิเสธไม่ได้ด้วย ประโยคบังคับด้วย
อิ่มมากพูดเลย
แล้วเวลาผู้หญิงเวลาบอกบอกให้คิดเมนูอ่ะคือเขาจะมีในใจอย่างเงี้ยคือมันเป็นของจริง
กินอะไรก็ได้
คือถ้าพูดมาแล้วมันโดนปุ๊บ
เอา
เออซื้อเนี่ยรอคำนี้
ใช่ใช่ใช่
คือแบบโอ้ แล้วแม็กเจอประจำมันเจอบ่อยคือแบบคือพอฟังพี่โน้ตแล้วแบบมันใช่จริงๆอ่ะเอาวันนี้กินกินอะไรก็ได้แล้วแต่พี่แม็กพี่แม็กอยากกินอะไรล่ะ เออกินอะไรดีอะ เค เอฟ ซี ไหมโอ้กินกินไปเริ่มเจออย่างนี้ตลอดจนแบบสุดท้ายลงส้มตำปุ๊บเออกินส้มตำความจริงคืออยากกินส้มตำตั้งแต่แรกไง
แต่ไม่พูดไง
เออแต่ให้เกียรติเราเออให้เราให้เราเลือก
หรอกเพราะเราเราคิดไม่ออกว่าเราเป็นผู้ชาย
แต่ของแม็กอะแม็กก็บอกว่าแล้วแต่ดีกว่ากินอะไรแต่ว่าถ้าบอกว่าแล้วแต่แม็กเลือกเลย ใครอะ
เนี่ย
หมดยัง
ผมคนแรก
อ่ะ
ไม่ได้ฉี่เลยจ้า
คนแรกแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้ไม่แล้วมันจริงอะ
ใครมีใครขึ้นก่อนพี่เมย์ป่ะหรือพี่เมย์คนแรกเมื่อกี้
แม็ก
ไม่วันนี้ไม่ใช่คิว
สุนใจคนละ
ใช่พรุ่งนี้
หมายถึงว่าวันนี้ไม่ใช่เออ
เหมือนตามครูที่สอนเลย
ใช่อันนี้เอาช่วงมาครู
ใจ
ใครสอนพี่ปูน
เมื่อกี้ได้ยินปะเมื่อกี้ได้ยิน
ก็ต้องพี่ปอน
ได้ยิน
ได้ยินเสียงดนตรี
ไม่ปอนเรียนครูอ่าง
เสียงดนตรีดัง
ครูเราครูหาชา
โอเคอ่ะ
แล้วพี่แม็กเรียนกับใครคะ
ชอบมีคนหนึ่งที่เป็นเกย์นะชอบเขามากเลย พี่พี่เบย์บุ๊กกี้เคยเห็นปะปกติที่เขาจะเป็นเกย์เขาจะมานั่งดูตลอดเลยเวลาซ้อมใหญ่
อ๋อ
ชอบมากเลยอะ
เขาก็ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ใช่
นั่งดูแล้วเขา
เขาชื่ออะไร
เขาจะมีความสุขกับน้ำทุกทุกครั้งที่น้ำซ้อมใหญ่เลยอะมันจะเขาจะแบบ
ใช่ใช่
ตลอดเวลาเลยอ่ะเออ
อาทิตย์ที่แล้วเขาก็เต้น TikTok เลยกับเรา
พี่เขาเป็นคนทำโชว์
ใช่พี่เขาเป็นทีมงาน
ก็ตอนไปสัมภาษณ์โชว์ก็สัมภาษณ์พี่เขาจำไม่ได้
ใช่ตอนที่อยู่ Harlem Shake ใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
ใช่อยู่ในห้อง
Harlem Shake อะใช่ป่ะ
เออใช่จำได้แล้วพี่เขาพี่เขาทำทำได้อย่างเงี้ยโอ้ยชอบตอนนั้นร้องจำได้ละ
อ๋อ ที่นั่งตรงซ้าย
เอ
อพี่เขาเป็นคนทำโชว์
ของน้ำเขานั่งขวาสุด
คนทำคอนเสิร์ต
ตอนแรกเขาบอกจะให้แม็ก
แต่ว่าเพลงอ่ะต้องมากับพี่เขา เพลงทุกเพลงที่
แต่ละเพลงที่เลือกเลือกใช่
ใช่
พูดถึงมันอยู่เนี่ยรู้สึก
ทำไมถึงมากับพี่เขา
ความที่
ก็เอากว่าแต่ก่อน
ก็ตอนไปสัมภาษณ์เรื่องเพลงไปสัมภาษณ์กับพี่เขาไง
มีหลายคนก็พี่เขาก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่จ้ะ
เห็นไหมพี่แม็กน้ำต้องพูดน้ำบอก
พี่เขาไม่เห็นสัมภาษณ์กันเลย
ที่ ที่เอ็มเธียเตอร์ไง
ถามแล้ว
ไม่รู้ว่าต้องการอะไร
นึกไม่ออก
ต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
ไปนอนไปลูกไป
เอออย่าไปไหน
<laughs>
เตือนเลือนกัน
ใครครูเดียวกับปูนก็เตรียมตัว
ล้อเล่น
แล้วตอนเมื่อกี้ครูไก่ไปอยู่ข้างไปไปบอกให้พี่เปลี่ยนเปลี่ยนคำร้อง ใครบอกให้พี่เปลี่ยนครูไก่มา
เปลี่ยนอะไร
น้ำเห็นพี่เปลี่ยนท่อนร้องเอ่ออะไร